สามสี่
อย่าลืมกดติดตามให้นัตโตะด้วยนะคะ
กดติดตาม
บ๊ายบาย
สวัสดี สวัสดีวันเสาร์นะโตนะโตทำอะไร เฮ้ย ใครส่งอะไรมาให้นะโตวะเนี่ย ใครส่งอะไรมาให้นะโต อุ้ยรองเท้า โอ้โห แต่ว่ามีรองเท้าแล้วเราจะใส่ไปไหนเนี่ย มันเป็นยุคโควิดอะ อันนี้เบอร์สามสิบทุกคน นี่เบอร์สามสิบนะ อันนี้เบอร์สามสิบสามนะโตะใส่ไม่ได้มันใหญ่มาก อ่ะแม่เอามาวางคู่กันสิ ถามพี่น้ำหวานดิ น้ำหวานจะซื้อรองเท้าต่อนะโตะหรือเปล่า เพราะว่านะโตะใส่ไม่ได้ สีขาวมันคู่ใหญ่เกินไป อันนี้ไซส์สามสิบก็จะใส่ไม่ค่อยได้แล้วนะเนี่ย สามสิบ
เยอะ
อันนี้สามสิบสามนะโตะขายรองเท้าต่อพี่น้ำหวานไหม
ไม่จ่าย
<laughs> ขายรองเท้าต่อพี่พี่น้ำหวานกับน้ำตาลไหม เนี่ยรองเท้าคู่นี้น่าจะน้ำตาลใส่ได้นะ
น้ำตาลแต่ไม่ได้น้ำจีน้ำตาลไม่ใหญ่
อืม อันนี้มันเป็นทรง อาดิดาสนะ ตอนแรกก็ ซื้อมา คิดว่านาโตะจะใส่ได้ มีตัวนี้ด้วย มีตัวรองให้ด้วย ดีมากเลย อืม แต่คู่นี้เพิ่งได้มาวันนี้ นี่ อันนี้เป็นสีดำ อาดิดาส ต้องเอาแบบเป็นลอกๆอย่างนี้ เพราะว่าเวลานาโตะไปโรงเรียนนะมันจะ เนี่ย มันล็อก มันไม่ต้องผูกนาโตะจะเอาผูกนะ
พูดเหมือนเพื่อนไปแล้ว
เออ มันจะลำบาก มันมัดไม่เป็นน่ะ เอาไว้ปหนึ่งก่อน อืม
อันนี้มันล็อกมันก็ติดติดติดอยู่นี่
ถ้าเกิดว่านาโตะ ถ้าเกิดว่านาโตะอายุหกขวบก่อน แม่จะซื้อแบบที่มันผูกให้เด้อ ผูกสายอ่ะ อ่ะน้ำตาล น้ำตาลมาซื้อรองเท้าต่อนาโตะหรือเปล่านาโตะใส่ไม่ได้เลย น้ำตาลหรือโฟกัสนี่แหละ ตีนไซส์มันประมาณนี้แหละ ไอ้โฟกัสอะ